ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพ หลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูง ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ตลอดถึงเพื่อนสัทธมิก และก็ขอเจริญพรมายังญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เสียงหาย เสียงไปกับเณร เดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยครึ่งปี ให้วันคืนล่วงไปล่วงไป วันนี้ก็ พูดเรื่องสมณเณรให้ฟังสักหน่อยแล้วกัน ก็เพิ่งผ่านไปไม่นาน แล้วก็จิตของคนเราเนี่ย ในในช่วงขณะที่จะตาย ท่านว่าถ้าจิต ไปจดจ่อกับเรื่องไหน ในภพภูมิ ที่จะไป มันก็มักจะเป็นเรื่องนั้น เหมือนกับโค ที่เวลาต้อนโคเข้าคอกนะโคตัวสุดท้ายเวลาปล่อยออกนี่ออกก่อน นั้นเพิ่งผ่านช่วง สมณเณรฤดูร้อนมา เรื่องราวพวกนี้มันก็ยัง ค่อนข้างที่จะสดกว่าเพื่อน เลยเอามาเล่าให้ฟัง จะได้ไม่ต้องนึกยากมาก ในช่วง ที่ผ่านมาประมาณยี่สิบห้าวันแล้วก็มีเด็ก เข้าร่วมโครงการทั้งหมดที่อบรมด้วยกัน สี่สิบเก้าคน สี่สิบเก้าคนในเวลาอาตมาเดินบิณฑบาตเนี่ยโยมจะชอบบอกว่า นี่หัวหน้าเณรมาแล้วหัวหน้าเณรมาแล้ว อาตมาว่าไม่ใช่หัวหน้านะน่าจะเป็นลูกน้องเณร รู้สึกว่า โดนเณรใช้งานนะ ไม่ใช่หัวหน้านะจะเป็นลูกน้องมากกว่า นะสี่สิบเก้าวันก็เป็นเวลาที่ สี่สิบเก้ารูปนี่ ถ้าเป็นสี่สิบเก้าวันพุทธเจ้านี่เสวยวิมุตติสุข สี่สิบเก้ารูปนี่ก็ ก็ใกล้เคียงกันนะ ก็สุขบ้างเหนื่อยบ้าง แต่ความเหนื่อยจะไม่เป็นปัญหา ถ้าเกิดว่าเรามีความพอใจ เราทำงานอะไรก็ตามนะถ้ามีใจรักมีความพอใจเหนื่อยก็เป็นเรื่อง ร่างกายหลับมาตื่นก็หาย แต่ว่าถ้าเราไม่พอใจเหนื่อยกายแล้วมาเหนื่อยใจอีกโอ้ อันนี้จะทำให้ยิ่ง ป่วย อาตมามาป่วยนี่ก็วันที่เณรจะสึกแล้ว ใกล้จะสึกแล้วก็ไฟหมด จริงๆนอนดึกนอนดึกไปหน่อย นี่มีเณรมาไอใส่ก็เลยรับมรดก มาเต็มๆแล้วภูมิคุ้มกันบกพร่อง นี่กิจวัตรของสามเณร เราก็คุยกันว่า ทุกวันทุกวันก็จะตื่นประมาณตีห้า แต่ว่าถ้าตื่นช้าตื่นแล้วทำอะไรช้าๆก็จะปรับเวลาขึ้น ก็เลย โดยรวมก็จะตื่นกันประมาณตีสี่ครึ่ง ตีสี่สี่สิบห้าประมาณนี้เพราะว่า หลังจากบวชนาคแล้วบวชเณร ก็ต้องมีเรื่องของการครองผ้า ซึ่งเวลาที่ ยังเป็นพระขาวอยู่เนี่ยก็มีเวลาฝึกน้อยก็เลยต้อง เอ่อใช้เวลามากหน่อยในช่วงเป็นเณรช่วงแรก แต่มามาช่วงกลางๆได้ให้เขาฝึก ให้ หนึ่งคาบเลยห่มชั่วโมง ห่มผ้าห่มได้แล้วเอาออกห่มได้แล้วเอาออกห่มได้แล้วเอาออก คาบเดียวนะห่มกันได้ไม่ถึงห้านาทีนะ ฉะนั้นจริงๆแล้ว หลายๆคนให้คนเราเนี่ยก็มีความสามารถมีศักยภาพ แต่บางทีขาด ขาดเวลาในการให้ ให้ความสำคัญในการฝึกฝน เหมือนกันนะการทำสมาธิ ถ้าเราให้ความใส่ใจให้ความฝึกฝนให้ความต่อเนื่อง ให้มันก็เติบโต แต่ถ้าเราจะมาเร่งเอาเร่งเอาในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก นี่ทุกเช้าตื่นมาก็จะไปพาสามเณรไปเดิน เดินเจริญสติเพราะว่าเช้าเช้าเนี่ยมันจะง่วง บางที ให้นอนก็ไม่ได้ปล่อยดึกหรอกแต่ว่ากว่าจะนอนนะ เวลานอนเนี่ยชอบตื่น เวลาให้ทำวัดชอบง่วงพาไปเดิน จงกรมเดินรอบโบสถ์บ้าง เดินรอบใหญ่บ้างรอบเล็กบ้าง รอบเล็กก็คือขึ้นไปเดินชั้นบน ให้เดินสามรอบเดินเสร็จมาแล้วก็นั่งสมาธิแป๊บหนึ่ง ก็ทำวัดเช้าหกโมง ให้ทำวัดเช้านั่งสมาธิฟังเทศน์หลวงพ่อก็ออกมาเดินบิณฑบาต ก็เป็นอย่างนั้น ส่วนกิจวัตรช่วงเช้าหลังจากล้างบาตรเรียบร้อยแล้วก็ ให้เขามีเวลาส่วนตัว ใครจะซักผ้าใครจะทำอะไร แล้วก็ รวมกันเก้าโมงครึ่ง สวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิได้เวลาก็มาฉัน ฉันเสร็จก็เบรก ตอนช่วงเบรกช่วงบ่ายพระอาจารย์ท่านก็มีเปิดสื่ออะไรให้ดูบ้าง ก็ไปจนถึงบ่ายสอง ก็ทำกิจกรรม ครูบาอาจารย์ก็มาสอนสมาธิบ้าง พานำกิจกรรมบ้างแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ เสร็จก็ทำความสะอาดวัดวาอาราม ตามที่หลวงพ่อท่านว่า เราอาศัยสิ่งใดเราต้องรักษาสิ่งนั้น ให้เราจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปได้นาน ก็เป็นการ สร้างอุปนิสัย ในการดูแลข้าวของ ที่เราได้ใช้ประโยชน์ จากนั้นก็ฉันปานะ เบรกสักหน่อยก็ ทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมก่อนนอน แล้วก็ ทำกิจวัตรส่วนตัวเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยให้นอน ให้แต่ละวันก็ดำเนินไป ประมาณนี้ นี่มีคืนหนึ่งก็มี พระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็มีของที่ระลึกมาให้เณร ที่ตั้งใจฟังแล้วก็ ตอบคำถามได้ หรือบางคน ก็ไม่ได้ตอบอะไรนั่งเรียบร้อยท่านก็ให้ พอท่าน พานำกราบลาพระรัตนตรัยเสร็จ ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาอย่างไรเกิดขึ้นมาว่า คนที่ได้โดยที่ไม่ต้องตอบเนี่ยเพื่อนก็ว่า โอ้ยไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ มันเป็นอย่างนี้ นี่ปัญหาก็ส่งมาถึงอาตมาเดินกลับมา เด็กก็เถียงกันแล้ว โอ้คนนี้ไม่แฟร์ร้องกันล้อกันไปล้อกันมาคนตัวเล็กๆก็ร้องไห้ทีนี้มาโดนล้อ ว่าไม่แฟร์ อาตมาก็เลยไม่ได้ปล่อยก็เลยอบรมต่อ ก็ถามว่าของนี่จะเอาไปทำอะไรมันใช้ทำอะไรไม่รู้เลย อยากได้แย่งกัน ก็ร้องไห้ ก็เลยพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า ของที่ระลึก ที่ดีที่สุด ที่เราได้มาบวชในวันนี้ ก็คือคุณงามความดีที่เราได้ทำลงไป อันนี้มันจะเป็นของที่เรา ติดตนตามตัวไปได้ทุกที่ ไอ้ของภายนอกเนี่ย ถ้าเราจะต้องพก ต้องติดตัวถึงจะคุ้มครองเราได้ มันก็แค่ได้ชั่วคราวชั่วขณะ เต็มที่ต่อให้เรา ถึงวันที่เราลาจากโลกนี้ไป ของสิ่งเหล่านั้นก็เอาไปด้วยไม่ได้ ก็ได้ยกตัวอย่างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ต่างๆชี้ไปให้ดู ว่านี่หลวงพ่อท่านดำริสร้างขึ้นมา และท่านมรณภาพท่านได้เอาไปด้วยไหม ก็ไม่ได้เอาไปด้วยก็ยังเหลือให้ อนุชนคนรุ่นหลัง ได้ใช้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เอาติดตนตามตัวไปได้ ก็คือคุณงามความดีที่เราได้ทำลงไป แต่ถ้าใครไม่ทำคุณงามความดีก็เป็นบาปเป็นอกุศล ที่จะติดตนตามตัวไปให้ ให้ทุกข์ให้โทษ เพราะฉะนั้นสิ่งของภายนอก ก็ก็ดีเหมือนกัน แต่ดีในแง่ที่ว่าเอามาเป็นเครื่องระลึก แต่ถ้าเราทำคุณงามความดี เรามีการเสียสละแบ่งปัน ตั้งใจสำรวมระวังกายวาจาของเราให้เรียบร้อย ทำตนไม่ให้เป็นโทษต่อคนอื่น พยายามสร้างสังคมให้มีความสงบร่มเย็น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็พยายามที่จะพัฒนาจิตของเรา ให้มีกำลัง ให้มีความผ่องใส อันนี้ก็จะติดตนให้ตามตัวเราไปได้ ก็ได้บอกเขาไปอย่างนั้น และก็ชี้ให้เห็นนะโดยที่ให้เขาท่อง ให้ท่องพุทธภาษิตบทหนึ่ง ที่หลวงพ่อท่านจารึกไว้ข้างเจดีย์ที่วัดธรรมมงคล บทที่ว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ โลโภธัมมานังปริปันโถ ถ้าแปลเป็นไทยก็ว่าความโลภ เป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลาย จะรักษาไว้ไม่ได้เลย ถ้าเรามีความโลภ ถ้าเรามีความโลภไม่มีความเห็นแก่ตัว เราก็ไม่สามารถที่จะ รักษาคุณงามความดีไว้ได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เรา ทำ กิจการงานต่างๆให้ได้ทรัพย์สินเงินทองมาแล้วก็เรียกว่าเป็นมรดก ให้กับลูกให้กับหลานของเรา แต่ถ้าเราไม่ สะสมอริยทรัพย์ ไม่ทำให้ลูกหลานของเราดูเป็นตัวอย่างว่าการเสียสละดีอย่างไร การ มีความประพฤติที่เรียบร้อย ไม่เป็นโทษเป็นภัยต่อคนอื่นดีอย่างไร การมีจิตใจ ที่แช่มชื่นเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอย่างไร ก็เรียกว่าเราไม่ได้ สั่งสมอริยทรัพย์ ไว้มอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเรา เมื่อลูกหลานของเรา ไม่ได้เคยรู้ไม่ได้เคยเห็น ก็เรียกว่าไม่มี ปัจจัย ไม่มีอุปนิสัย ให้เขาได้ เป็นต้นทุนในการที่จะพัฒนาชีวิตของเขาในวันข้างหน้า แต่ญาติโยมทั้งหลายที่มาวัด ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ก็ ขอให้เราตั้งใจ ในการที่รักษา ให้ให้ทานด้วยความ เห็นว่าทานนี้เป็นประโยชน์ ในทำนองเดียวกันเรามาให้ทานที่เป็นอามิสทาน พระคุณเจ้าท่านก็ให้ธรรมทาน เราก็ต้องรับทานตัวนี้ไป รับไปพินิจพิจารณา ไปพัฒนาดูว่า มันจะเป็นประโยชน์อย่างไรแก่ชีวิตของเรา ได้ยินได้ฟังแล้วก็ไม่ต้อง รีบเชื่อทันที ก็ไปลองประพฤติปฏิบัติดู ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เราก็รักษาไว้ บอกต่อไป ให้คุณงามความดีก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมา ในวันนี้ก็ได้ ให้แง่คิดก็คิดว่าคงพอสมควรแก่เวลา นั่นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ให้ตั้งใจในการละเว้น จากบาปอกุศล ในการเพิ่มพูนคุณงามความดีหรือว่ากุศล แล้วก็ชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดยิ่งขึ้นไป เราก็ได้ยินกันมาหลายครั้งแล้วละบาปทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใส แต่เราก็ต้องพยายาม ทำสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง ให้มันเกิดดอกออกผลให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆนั่นก็ขอ ความสุขในความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลายขอญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทและก็เจริญ ในคุณงามความดีเจริญในอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นแนวทางแห่งความพ้นทุกข์ โดยการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธ
สา ธุุ
สา
สาธุ
ธุ
อ
อ
นุโมทาม
นุโม ทา มิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะในเบื้องต้นจะได้เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำถวายสังฆทานก่อนค่ะต่อจากนั้นจะได้เชิญตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ได้ออกไปถวายค่ะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร สังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร สังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ค่ะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะค่ะวันนี้ก็เป็นคณะศิษยานุศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะก็ขอเรียนเชิญตัวแทนได้นำพานออกไปด้านหน้านะคะนำพาน ปัจจัยค่ะได้ออกไปและก็ชุดสังฆทานค่ะวันนี้คุณสุรศักดิ์วังคีรีและคุณภัทราพรจันทรากุลดิโลก
ระวังข้างบนเลยกัน
ได้นำภัตตาหารและสังฆทานมาร่วมถวายวันนี้ทำบุญในวันคล้ายวันเกิดด้วยค่ะนำชุดสังฆทานออกไปด้วยค่ะคุณพลอยด้วยค่ะ
เดี๋ยวชุดสังฆทานมาด้วย
คุณพลอยก็ได้นำชุดสังฆทานออกไปทุกชุดเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ ยกถวายทีละชุดนะคะวางเรียงไว้ก่อนค่ะ
เอาละเป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ในเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมช่วยกันครับ
ช่วยกันยกพานสังฆทานก่อนค่ะยกพานขึ้นค่ะ
พานสังฆทาน หนึ่งสองสาม
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ชุดสังฆทานทั้งหมดเลยครับยกขึ้นเลย หนึ่งสองสาม
สาธุต่อเลยค่ะยกต่อเลยค่ะ
สา
ธุ ค่ะเอาเอาพานนั้นยกออกก่อนค่ะคุณศักดิ์ค่ะออกค่ะแล้วก็ต่อค่ะสาธุสาธุ
สา
ธุอนุโมทามิ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้นำภัตตาหารและสังฆทานมาร่วมถวายด้วยค่ะ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเคพันเตสังโฆชานาตุอยังปัทมาภาโกเทรัสสะปาโปนาติอวะเสสาภากาอัมหากังปาโปนันติภิกขุจะสมเนราจะกหัตถาจะยะธาสุขังปริปุญชันโต
สาธุ ลำดับต่อไปก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเตรียมตัวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กรวดน้ำและรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโส อัตถรัตโท สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเน อโรโค สิขิโต โหหิสหัสสะเพ หิยาติพิสาอัตถรัต
ธา
สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหหิสหัสสะ เพ หิ ยาติพิเต อัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหัสสะเพหิยาติภิภวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ